ดูมังกรหยกในภาคที่สนุกที่สุดตั้งแต่ดูมังกรหยกมา
ก็พาลูกสาวดูตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะจนโตแล้วต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง
คือพ่อคาดหวังมากๆเพราะว่าเป็นแฟนเป็นแฟนคลับของท่านผู้กำกับเหมือนกันนะคะผม
ในเวอร์ชันฉีเคอก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นความแบบยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็แบบฉากบู๊ที่ต้องสุดมันนะคะ เพราะว่าเขาแบบโดดเด่นอยู่แล้วกับการที่กำกับฉากบู๊แอคชั่นที่แบบอลังการแล้วแถมแบบดูเดือดอะไรเงี้ย
สมศักดิ์ศรีมังกรหยกมากค่ะ เพราะว่ายิ่งใหญ่อลังการต้องบอกว่าไม่มีฉากเล็กเลยค่ะ
ผลงานเยี่ยมมากงานของฉีเคอร์ที่มหัศจรรย์จริงลงทุนสูง ใช้ความสามารถของนักแสดงได้คุ้ม โดยเฉพาะเซียวจ้าน
คนที่แบบเป็นแฟนเซียวจ้านคือคุ้มมากๆครับ หล่อทุกช็อตทุกเฟรม
เหตุผลที่อยากดูหนังเรื่องนี้ก็คือแน่นอนต้องเป็นคุณเซียวจ้านนะคะ เพราะว่าติดตามผลงานเขามาหลายเรื่องเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นหนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่มากที่ทำให้เขาบอกว่าเหมือนประกาศศักดาความเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งเอเชียค่ะ ก็คือรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้ค่ะ
อาตู่เป็นแฟนของมังกรหยกมาทุกรุ่นทุกสมัยนะครับ เมื่อก่อนมีมังกรหยกที่คนไทยสร้าง เพราะว่าแม่เป็นคนพากย์อาตู่ได้ดูเวอร์ชั่นแรกเลย สุดแล้วตั้งแต่นั้นมาก็จะมีความผูกพันกับมังกรหยกมาตลอดเลย
เราเราเห็นมังกรหยกมาหลายเวอร์ชันมากอะครับ แต่เรื่องนี้มันอาจจะมีการดัดแปลงบ้าง แต่ว่ามันรู้สึกมันมันทันยุคทันสมัยอะครับ แล้วก็สนุกมากครับ
ถ้าเราดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยทำสมจริงต่างๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเต็มเต็มที่จริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาชมกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
经历无数沙场，想不到天下之大，真是无奇不有。